นี่คืออะไรครับ ความกว้าง ดูนะ จะแตกต่างกันนะครับ ถ้า automatic ก็คือว่าจะเท่ากับขนาดตัวอักษรเนาะ
นี่คือภาษา
Fill Parent ก็จะเต็มพื้นที่เลย นะครับ แล้วก็กำหนดขนาดเป็นพิกเซล แล้วก็ขนาดเป็นเปอร์เซ็นต์ของหน้าจอ
ตอนนี้ก็
ผมเลือกเป็นตัวนี้ครับ อะไรดีครับ Fill Parent โอเค
ต้องคลิกนี้ก่อนครับ
เป็นไงยากไหมครับ อันนี้ก็ลอง
ตรงนี้เราก็เหมือนเมื่อกี้เลยครับแค่
อันนี้สิครับ reset ก่อนเนาะ connect นะครับ แล้วก็ลอง AI นะครับ Companion ดูซิ
อะไรสี่ อ๋อ
มาแล้วครับ ของเรามาไหมครับ สามารถโชว์บนหน้าจอมือถือเราได้ไหม โชว์บนหน้าจอมือถือเราได้ไหม
ได้
บางคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์หนูเบื่อที่จะใช้หน้าจอจำลองบนหน้าจอโทร คอมพิวเตอร์แล้ว สามารถใช้มือถือตัวเองได้ไหม ได้โหลดแอปอะไรนะครับ MIT แล้วก็ส่องเลย QR code ดูซิว่ามันสามารถส่งไปมือถือเราจริงได้ไหม
แล้วก็
แต่ว่าอันนี้แค่จะเมื่อกี้เราเอา label มาใส่ได้ใช่ไหม ภาพก็ลักษณะคล้ายๆกัน พูดง่ายๆคือพยายามเอาอะไรมาไว้บนหน้าจอให้ แต่ว่าเราก็ต้องมีภาพอยู่ในเครื่องก่อนใช่ไหมครับ ผมก็ไปหาภาพก่อน หลักการเราก็ลองเอาอะไรครับ Image ลากไปวางใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะเจออะไรครับ ในส่วนของ component ที่เรียกว่า Image
มันรอ
ใช่ไหม แล้วเราก็ไปที่ไหนครับ
เราจะเป็นที่
Picture ตรงนี้ใช่ไหม
ไปสมัครก่อน
แล้วก็เลือกรูปภาพในการอัปโหลดใช่ไหมครับ เลือกรูปภาพที่เรา
การใช้
ต้องการจะเอาขึ้นไป
อีเมลได้ครับ
แล้วก็โอเค แต่คราวนี้ภาพเป็นไงใหญ่ไหม ใหญ่เนาะนะครับ คราวนี้เราจะกำหนด fill parent ได้ไหม ให้มันพอดีได้ไหม เห็นไหม
ไม่หนูขอ
ความสูงสมมติว่าผมสัก นี้ได้ไหมครับ เป็นลักษณะนี้แทนได้ไหม งงเลย
อ่ะ
คราวนี้ผมลองกำหนดเป็นลักษณะของเอาภาพเข้ามาใส่นะด้วยการลากอะไรครับ user interface ที่เรียกว่า image ใช่ไหมครับ มาวาง จากนั้นเนี่ยคลิกที่แถบ component ของ image นะครับ แล้วก็กำหนดภาพด้วยการคลิกแล้วก็อัปโหลดภาพเข้าไป ต้องเตรียมภาพเราไว้ก่อนนะ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเกิดภาพขนาดใหญ่ พอเราอัปโหลดไปเป็นไงภาพใหญ่ใช่ไหม ภาพใหญ่เราต้องเสียเวลามาปรับ ถึงแม้เราจะปรับขนาดภาพให้มันเล็กลง แต่ขนาดภาพไม่ได้เล็กลง นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดโปรแกรมว่าเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย มันก็เสียเวลาในการดึงภาพเข้ามา ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับขนาดภาพให้มันพอดีกับหน้าจอก่อน แล้วค่อยเอาไปติดตั้งในแอป เหมือนกับทำเว็บไซต์เองนะครับ เอาภาพให้มันพอดีก่อนที่เราจะทำนะครับ เราค่อยอัปโหลดไปไว้ที่เว็บไซต์เรา นะครับ ประมาณนี้นะ ลองดูซิ ในส่วนของ เนี่ย เห็นไหม BlueStacks ก็คือว่าเปลี่ยนแปลงให้โดยอัตโนมัติเลย ผมทำอะไรไปนะครับ ถ้าเกิดเรายัง connect กับในส่วนของจอที่เราจำลองไว้อยู่นะครับ มันก็จะทำการ
ตัวหนังสือ
อันนี้คือเบื้องต้นเนาะว่าแอปมันสามารถทำได้จริงใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราจะทำจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนก่อนนะครับ
ได้ ตัวหนังสือ ว่าเราทำ
ว่าจะเอาอะไรเข้ามาใส่ใน Application เราบ้างเข้ามาที่ในส่วนของแอปเรานะครับ คราวนี้เนี่ยให้เรามาที่โปรเจกต์นะครับ เลือก My Project My Project นะครับ My Project ชิ้นแรกเราทำสำเร็จไปแล้วนะครับ ชื่อว่า My App คราวนี้เนี่ยให้เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาด้วยการคลิกที่ Start New Project Start New Project นะครับ ผมตั้งชื่อว่า Hello Cat สวัสดีแมว แล้วกดโอเคครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราปรับที่นิดนึงนะครับ ในส่วนของ Align Horizontal เนี่ยก็คือว่าด้านแนวอะไรครับ แนวนอนใช่ไหมแนวนอนผมปรับให้เป็น center เนาะให้แมวอยู่ตรงกลางเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเคนะครับ แมวอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็แอปก็ชื่อ Hello Cat เนาะ background ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยไอคอนก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนกัน แต่ว่าคราวนี้เราใช้วิธีการอัปโหลดไฟล์อีกทีหนึ่งเมื่อกี้เราอัปโหลดไปตัวต่อตัวตรงนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเราใช้ช่องตรงนี้บ้างคำว่า Media เห็น Media ไหมครับ ให้เรากดไปครับปึ๊บ แล้วก็เลือกไฟล์ เลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์นะ แล้วก็ในส่วนของ Hello Cat ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกไอคอน Open แล้วก็โอเคนะครับ
แล้วก็
เมื่อเราอัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาปรากฏตรงนี้นะ คราวนี้เราอัปโหลดทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ เมื่อกี้มีไอคอนมีคิตตี้แมวนะครับ แล้วก็โอเค
ก็
อัปโหลด เลือกไฟล์นะครับ ก็เป็นอันนี้เสียงแมวนะครับ แล้วก็โอเค อะไรก็ตามซึ่งเป็นการคลิกเนี่ยจะใช้ว่า button คือปุ่ม แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ label หรือว่า label นี่คือลักษณะของฉลาก ไปแปะจะเป็นตัวหนังสือเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเรียกว่า label หรือว่า label นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นปุ่มก็ต้องเป็น button คลิกลากไปวางครับ แล้วก็ผมก็ตัด พอดีตั้งชื่อมันชื่ออะไรดีครับ
คลิก
สังเกตซาวถ้าพอเราลากมันใส่เนี่ยมันจะวิ่งมาด้านล่าง เหมือนกับว่ามันบอกว่า
โอเค
non visible component ก็คือว่าไม่สามารถแสดงบนตรงนี้ได้ จะเป็นส่วนที่ทำงานอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะ
เลือกซาว
อ่ะคราวนี้
ซาวเข้ามา
ลากลากเลย
ในส่วนของเรานะครับก็คือ
ไม่ใส่ของพี่แมว
ในส่วนของลำโพงเนี่ยเราคลิกตรงนี้ครับคลิกในส่วนของ sound นี่เนาะ sound แล้วก็เลือกซอสครับ
แมวภาษา
ซอสก็คือ เมื่อเรากดตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะมีตรงนี้ครับ เสียงซึ่งเป็นไฟล์ MP3 ตรงนี้นะ แล้วก็กดโอเค เมื่อเราคลิกที่ button นะครับ เราสามารถกำหนดได้ไหม shape นะครับ เลือกเป็นราวได้ไหมวงกลมนี้ได้ไหมตรงนี้ครับ แบบนี้ได้ไหมวงรีได้ไหม เอาแบบราวแล้วกัน เนาะ
ว้าว
แล้วก็เปลี่ยนสีได้นะ เปลี่ยนสี คราวนี้นะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ย เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ ในส่วนของ viewer การเขียน component ต่างๆนะครับเนาะ เราสามารถเห็นเป็นลักษณะของ UI นะครับ พวก interface อะไรต่างๆ แต่คราวนี้เนี่ย เวลาเราจะเขียนโปรแกรมให้มันเชื่อมโยงกันได้เนี่ยนะครับ เช่นมีการคลิกตรงนี้แล้วเนี่ย แล้วก็มีการตอบสนองคือมีเสียงมีอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้โปรแกรมในการควบคุมก็จะยากขึ้นมานิดนึง ซึ่งถ้าเกิดเราใช้โปรแกรมในการควบคุมเนี่ย อย่างที่บอกว่าในส่วนของ MIT เนี่ย มันมีตรงนี้ช่วยเราในการเขียนโปรแกรม โดยที่เราไม่ต้องเขียนพิมพ์มันตัวสื่ออะไรมันยุ่งยากนะครับ จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ หน้าบล็อก นะ เวลาการทำงานเนี่ยเราจะมีอยู่2ส่วนเนาะ ด้านดีไซเนอร์จะเป็นหน้าตาที่เราเห็นนะครับ แอปของเรา แล้วก็ด้านบล็อก ด้านบล็อกคือในส่วนที่เราเขียนโปรแกรมควบคุมมัน นะครับ มันก็จะแบ่งส่วนไปเนาะ เช่น control เนี่ย เป็นในส่วนของการควบคุมต่างๆนะครับ เช่น ถ้าทำอย่างนี้เราจะเป็นอย่างนี้นะ หรือว่าให้ทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าดูทำอย่างนี้แล้วจะเกิดผลอย่างนี้ เนี่ยครับ จะเป็นลักษณะเงื่อนไข นะครับ ส่วน logic ก็
เรียน
จริงเท็จ เป็นจริงเป็นเท็จอะไรอย่างนี้นะครับ
ICT
Math นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการตัวเลข เอามาบวกลบคูณหาร เอามาทำอะไรกันนะครับ Text เป็นพวกข้อความต่างๆ ข้อความต่างๆนะครับ List ก็พวกอะไรต่างๆนะครับ รายการ Table ตารางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้ว Color สี สีนะครับ Variable พวกตัวแปรอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เนาะ คราวนี้เนี่ยที่เราจะใช้นะครับ สังเกตว่าเวลาเราเขียน เราเพิ่มในส่วนของ interface เข้ามาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง 3 ตัวนี้ มี image button แล้วก็ อะไรครับ
เปล่า
sound คราวนี้เนี่ยเราจะให้มันทำอะไรล่ะ เราดูที่ button นี่ครับ button ลองคิดถึงความเป็นจริงสิ เงื่อนไขก็คือว่าถ้าเรากดปุ่ม แล้วให้มันเกิดเสียง ถูกไหม ถ้าเรากดปุ่มปุ่มอะไรล่ะ ปุ่ม เมื่อกี้เราตั้งชื่อมันไว้ไหม เมื่อกี้เราตั้งชื่อไว้ไหม มันชื่อว่า นี่ครับ ชื่อปุ่มชื่อว่า button 1 sound ก็ชื่อว่า sound 1 image ก็ชื่อว่า image 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อ้างอิงตามนี้ ถ้า ปุ่ม1โดนกด เราก็จะลงที่มีคำว่าคลิกไหม ตัวแรกเลย when button 1 คลิก ลากออกมาเลยครับ when button 1 คลิก ให้มันทำอะไรล่ะ ให้ไปลองไปดูคลิกคำว่าเสียงสิ ให้มันเลือกตรงนี้ครับ call sound 1 play แล้วก็ลากมาต่อกัน ถ้ามันเข้ากันได้เนี่ย มันจะ ติดเชื่อมหากันแล้วอาจจะคลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะอย่างนี้นะ อันนี้คือแอปแรกง่ายๆนะครับ
ไปที่แชร์ แล้วจะกลับมา
A D U X C
ดี
นะฮะเสร็จหรือยัง ใครเสร็จแล้วบ้างครับ เก่งมากครับ แมวมาแล้วหนึ่งตัวนะ
เย้
ถ้าเราสอนหรือว่าเราทำนะจำลองแล้วนะ มันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ ถ้าเกิดขึ้นเราต่อลำโพงเนี่ยพอเราคลิกไปนะครับ ก็จะดัง บางคนอาจจะบอกว่าดังเหมียวเหมียวบางคนอาจจะบอกว่าดังไม่เอาไม่เอาแล้วแต่คนพูดเลยครับ อย่างเงี้ย
เราต้องเข้าไปลองใน
ไม่เอา